สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพจรายงานผลบอลเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติก่อนเลยครับเม็กซิโกเสมอกับฮอนดูรัสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เกาหลีใต้เอาชนะทางด้านเลบานอนไป สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเจลีกครับ โยโกฮาม่ามารินอสพ่ายกับทางด้านคอนซาโดเรซัปเปาโลไป หนึ่งประตูต่อสาม โชนันเบเมเล่พ่ายกับทางด้าน เอฟ ซี โตเกียวไป หนึ่งประตูต่อสี่ อุระวะเรดไดมอนด์เสมอกับวิสเซลโกเบไป สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกของอังกฤษ สต็อกฟอร์ดพ่ายกับทางด้านฮาร์ดี้พูลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ อังกฤษเอาชนะทางด้านโครเอเชียไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ออสเตรียเอาชนะทางด้านมาซิโดเนียไป สามประตูต่อหนึ่ง ฮอลแลนด์เอาชนะยูเครนไป สามประตูต่อสอง ผลฟุตบอลเซเรีย ซี ของอิตาลี ปาโดวาเสมอกับทางด้านของอเลสซานเดียไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ราโยเบเยกาโน่พ่ายกับทางด้านคิโรนาไป หนึ่งประตูต่อสอง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ